สบายดี เอฟ ซี ทุกคน อ่ามื้อนี้บ่าวสติจะพาทุกคนมาเลาะอยู่แถวๆย่านอารีเนาะทุกคน ก็เป็นย่านหนึ่งที่แบบ อ่ารู้สึกว่า เจริญแล้วก็เป็นย่านที่ อ่าฟุตบาท ดูดีเนาะทุกคนแล้วก็ อ่าเป็นถนนไหลทรายก็ว่าได้เนาะ นี่เลยตอนนี้อยู่ที่พหลโยธิน เขตพญาไทเนาะทุกคน นะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วง อ่า สี่โมงแลงเนาะทุกคนสังเกตเบิ่งบรรยากาศโดยรอบจะมีอ่า ลมพัดแบบไปมาเนาะทุกคน เพราะว่าอากาศมันก็เย็นแน่นะ แต่สิ่งที่บาวสตีชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมืองไทยแบบ อนุรักษ์ต้นไม้ไว้ขนาดเนาะใจกลางกรุงเทพนี่ ซึ่งต่างประเทศหรือว่าหลายๆประเทศที่เห็นในโซเชียลเนี่ย ใจกลางเมืองเนี่ยบ่ได้มีต้นไม้จักต้นเลยเด้ แต่เมืองไทยเนี่ยพยายามแบบผสมผสานแบบความเป็นธรรมชาติแล้วก็ ยังอนุรักษ์ต้นไม้เอาไว้อยู่นะทุกคน เชื่อเลยว่าเมืองไทยแบบ อยากให้เป็นมหานครสีเขียวในอนาคตเลยก็ว่าได้เนาะ สุดยอดเลยเลย พอสติไปหลายๆบอนพอสติก็สังเกต สังเกตเบิ่งว่าโอ้ ส่วนใหญ่ตามถนนแล้วนี่ อยากจะมีแต่แบบ ต้นไม้ค่อนข้างอยากหลายนะทุกคน นะมีแต่ต้นไม้ต้นหยังเต็มไป แล้วก็เป็นสิ่งที่ น่าแบบชื่นชมขนาดเลย สวยงามจ้ะนี่บรรยากาศเย็นดี โอ้นี่ต้นประดู่สำได้ทุกคนเป็นไม้ที่แบบค่อนข้างมีราคาแพงนะ ค่อนข้างมีราคาอีก สุดยอด อ่าเสาอันนี้ก็เป็นสีเขียวเนาะบ่งบอกบ่งบอกถึงแบบ ความเป็น อ่าธรรมศาสตร์เนาะ ความเป็นแบบกทมนะ เป็นสีเขียว เป็นสัญลักษณ์ของกทมนะทุกคนในย่านนี้หนาย่างขนาดเลย อีพีก่อนนั้นนี่บสติกับไปย่างอยู่แถวๆ อ่า บี ที เอส พญาไทเนาะทุกคน เอส ซี Tower เนาะตึกนี่ แต่ที่แน่ๆมีกล่องวงจรสู่จุดเลย สุดยอดความสวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวซาตีหน่อยเด้อทุกคน โอ้กองบัญชาการตำรวจ เอ่อตระเวนชายแดนนะทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย บ่แปลกดอกแบบใครมาเมืองไทยก็แบบรู้สึกประทับใจ บอสตีเองก็รู้สึกประทับใจหลายๆอย่างนะ หรือว่าง่ายๆก็เห็นประเทศไทยเป็นไอดอลหลายๆอย่างเนาะ คือเรา ได้สัมผัสในสิ่งที่เราบ่ได้สัมผัส บ่ว่าสิเป็นวิถีชีวิตของผู้คนเอ่ยจังซี้นะ มันหลายๆอย่างที่ บ่งบอกได้ว่าเฮ้ย เฮ็ดให้เราแบบ ถูกใจกับเมืองไทยนะ สุดยอดเลย ของกินก็หาง่ายห้าบาทสิบบาทก็สามารถแบบอิ่มได้เนาะ ข้าวเหนียวห่อห้าบาทหมูปิ้งห้าบาท ก็คือแบบประทังชีวิตได้อะทุกคน มันก็เลยเป็นสิ่งที่ ต่างชาติแบบ มองว่าเมืองไทยเนี่ย ลงตัวที่สุดแล้ว อาชญากรรมแบบมีน้อยสุดแล้วเนาะทุกคน ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสประเทศที่แบบเป็นมิตรที่สุดสำหรับต่างชาติแล้วล่ะเนาะทุกคน ยอมรับเลย โอ้นี่ว่าตึกกสิกร น่าจะเป็นสำนักงานใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้สวยงามดีเด้อ อ่า เจริญหลายนี่ทุกคนเบิ่งนี่ แม้กระทั่งทางขึ้นเพิ่นยังเฮ็ดให้เป็นแบบ อ่าให้ผู้พิการสามารถแบบ เลื่อนรถเข็นขึ้นได้หรือว่าวีลแชร์ได้เนาะทุกคน เอออย่างนี้ มันค่อนข้างย้อนแสงนะเด้อทุกคน โอ้ย่านแถวนี้ซะมาแบบ โอ้ย คือส่งแบบ ดูดีสะอาดแท้เด้ พี่พี เอฟ ซี ท่านใดอยากให้บอสตีไปเลาะบอนใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบอสตีเด้อทุกคน กับ บอสตีก็ มีกำลังใจแล้วก็อยู่ได้ไปได้ย้อน เอฟ ซี แหล้วเนาะ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support นั่นก็คือการเบิ่งคลิปของบอสตีแล้วก็คอมเมนต์บอสตีเนาะ และที่สำคัญสำหรับคนใดที่เขามาเบิ่งคลิปของบอสตีแล้วว่า เอ่อ เอฟ ซี ใหม่เนาะ เขามาเบิ่งเรื่องนี้ทุกก็ฝากกดติดตามให้บอสตีด้วยทุกคน อืม ตอนนี้บาสตีก็กำลังจะมุ่งหน้าไปหอด อ่า บี ที เอส อารีนะทุกคน กำลังจะถึง บี ที เอส อารีแล้ว สะอาดกว้างขวาง เบิ่งแบบ เอ่อสะอาดหูสะอาดตาเนาะ ช่วงแรงๆไปเนี่ยอยากให้ประเทศไทยแบบมีอากาศเย็นๆแบบนี้เนาะ อยากให้มันเย็นคือตอนนี้นะมันก็โอเคอ่ะทุกคน คือบาสตียางไทยคลิปมื้อนี้รู้สึกว่ามื้อนี้แบบ บ่ฮ้อนปานใดรู้สึกแบบเย็นๆเป็นพิเศษ สังเกตว่าลมพัดอยู่ล่ะ แต่ว่าแน่นอนอยู่อ่า กรุงเทพเนี่ย หนาวบ่กี่วันเองดอกทุกคน แล้วก็เซาหนาวแล้วก็ร้อนคือเก่า ถึง บี ที เอส อารีแล้ว ทุกคน นี่ก็เป็นแยกอย่างน้อภาษาติจำบ่ได้ แยกยังวะแนมหาปลายบ่เห็น โอ้ในสะพานลอยเนี่ยก็ ดูดีขนาดเลยบอลเนี่ย ทำได้ดีทำได้ดีสวยงามอีหลี โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้บาสตีก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้บาสตีด้วยทุกคน สำหรับคลิปนี้บาสตีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไปละบ๊ายบาย